ฮัลโหลครับนี่เราก็มาอยู่กับคุณวดอครับฮ่าฮ่า กับเกม Dead Frontier ครับเนื่องจากเราถูกคุณสจิชวนมาเมื่อวานครับ และเราก็เล่น กันไปจนถึงประมาณเลเวล8แล้ว เราเล่นบ็อกเซอร์ครับตอนนั้น เราก็รู้สึกแบบว่าชีวิตเฮ้ยบ็อกเซอร์มันเป็น อารมณ์แบบประมาณ fighter ใช่ไหมแล้ว เราไม่ใช่ไงเราเป็นช่างแอร์เป็นช่างทำพ็อปเราเป็นช่างเราน่าจะเป็น engineer ครับ เราก็เลยมาสร้างตัวใหม่ครับเราเป็น engineer level 1เราจะมาเริ่มชีวิตใหม่กันแต่ว่าเราก็ไม่ได้มาเริ่มชีวิตใหม่ซะทีเดียว จริงๆเราก็ขอมรดกจากตัวเก่ามาครับเป็น มีดอันหนึ่งมีดโง่ๆอันหนึ่ง นะครับ ที่ยังใส่ไม่ได้เพราะค่า melee skill ไม่พอครับ มันขอ melee skill 15เราก็ ยังไม่มีให้ <laughs> เราก็จะใช้เท่าที่มีไปก่อนนี่แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นช่างแอร์ครับเราก็จะ มาใช้วิถีชีวิตแบบช่างแอร์เราก็จะไม่ใช้ปืนครับ ปืนนี่เราไม่มีการใช้ใดๆทั้งนั้น เราใช้แค่มีดเพียวๆนี่ถ้าต่อยได้ต่อยแล้ว แต่เรามาได้แค่ ไม่รู้มันต่อยได้หรือเปล่า <laughs> แต่คาดว่าช่างแอร์ไม่น่าจะไปต่อยซอมบี้ตายเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามีดไปเล่มหนึ่งครับเป็น หลักประกันว่าเราจะมีชีวิตรอดครับนี่เป็นมีดโง่ๆเล่มแรก slow attack speed ด้วยโง่ฮอถ้าทางจะไม่มีหาอะไรดีแล้วก็ชีวิตก็คงจะไม่มีอะไรมากครับ เริ่มต้น เพื่อการยืนยันว่าเราจะไม่ใช้กระสุนสักนัดไปตลอดชีวิตช่างแอร์ของเรานะเราก็จะเอามันไปขายเอ้ยนี่มันที่ซื้อของ ขอโทษขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่ ก็คือมาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับคุณมาดอก็มาเล่นใหม่ครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นและเห็นว่าเป็นเกมซอมบี้เรารู้สึกว่าแบบว่า ชีวิตมันคงจะต้องใช้ปืนยิงแต่คนไม่ถนัดใช้ปืนอย่างเราจะทำยังไงกับชีวิตเราก็ ขายปืนทิ้งแม่งครับเราก็ลองใช้ชีวิตแบบนี้ดู ปืนนะปืนกูไม่ใช้เว้ย กระสุนนี้ได้ข่าวว่าเก็บขายได้แพงนะครับแต่เราก็จะโง่ๆครับเราก็จะไม่ใช้ แล้วไอ้นี่มันอะไรวะ potato chip โอ้อันนี้พอไหวอยู่เอาไปกินได้ ก็ เราก็จะไปกันแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อนาถครับเล่นมานานแล้วทนไม่ไหวนะครับเห็นความทุเรศทุรังของคุณวดอก็ สามารถบริจาคดาบ <laughs> กันเข้ามาได้ที่ชื่อนี้นะครับ ชื่อ รู้สึกว่าชื่อ ID จะเป็น ตรงตัว O นี้จะเป็นเลข0ครับเพราะว่ามันตั้งซ้ำไม่ได้ก็จะเป็น ถ้าตอนส่งเข้ามาก็จะเป็น KUNM0RD0R นะครับ สามารถ บริจาคมีดดาบหอกโล่เข้ามาได้มันมีขายด้วยวะ เอาเป็นว่าคุณมาดอก็จะบู๊แม่งทั้งๆอย่างนี้แหละครับชีวิต แต่ตอนนี้จริงๆจะถ่ายให้ดูด้วยว่าจะไปใช้ชีวิตยังไงมีมีดเล่มเดียว ก็ไม่รู้ครับก็เขาบอกคุณมาดอเองว่าถ้าคุณมาดอไม่ชอบใช้ปืนคุณสจีบอกนะถ้าคุณมาดอไม่ชอบใช้ปืนคุณมาดอสามารถเอามีดแทงซอมบี้ได้ <laughs> คุณมาดอตัดสินใจจับเกมนี้ทันทีบอก ซอมบี้มึงโดนแน่ <laughs> เอาจริงๆคุณมาดอเป็นคนกลัวผีในระดับหนึ่งเลยนะครับกลัวแบบว่ากลัวมากเลยที่ถ้าเกิดเราปล่อยหมัด พุ่งเข้าไปต่อยหน้ามันแล้วมันจะแบบทะลุวืดไปแล้วไม่สามารถสัมผัสมันได้เราก็จะ ต้องเกรงกลัวมันไม่สามารถต่อสู้กับมันได้แต่ถ้าเราสามารถ จะแทงมันได้แล้วก็ เราก็ยินดีที่จะเล่นเกมนั้นครับ ฮะเราก็มีมีดเล่มเดียวครับมีมีดเล่มเดียว ก็จะไปไฟกับซอมบี้เลเวล1เนี่ยนะมามันเข้ามา เสียดายครับที่โปรแกรม ถ่ายวิดีโอหน้าจอมันยังโหลดไม่เสร็จไม่งั้นเราจะให้ดูวิถีชีวิตของช่างแอร์ครับที่จะออกผจญภัยไปพบกับซอมบี้ด้วยมีดเพียงเล่มเดียว มาดูว่าเราจะ survivor กันแค่ไหนเพื่อนๆอาจจะอยากเห็นแต่คุณมาดอ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามัน จะสนุกหรือเปล่านะครับอันนี้มันไม่ใช่การ cast เกมนะนี่คือเราเพิ่งไปพ่นสีแล้วเราก็มีเวลาสักแป๊บหนึ่งเราก็อยากจะมาบอกให้ people รู้ว่ากูกำลังเล่นเกมนี้นะแล้ว ถ้ามึงว่างก็มาเล่นเพื่อนกูอะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้ sorry มันหยาบไปใช่ไหม ครับ รู้สึกว่ารายละเอียดเกมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเหมือนกันก็ มาพูดถึงกันนิดนึงครับสำหรับอันนี้เรามาชวนชาวบ้านเล่นใช่ไหม ก็รู้สึกว่าเกมนี้มันจะมีค่า EXP เนี่ยมันได้จากการไฟเท่านั้นครับไฟกับซอมบี้ และ ถ้าเราจะอัพเลเวลเราก็ต้องกลับไปที่เมืองนี้เราเดินกลับไปที่ตรงนี้มันก็จะสามารถ กลับเมืองได้แล้วเราถึงจะอัพเลเวลได้เพราะฉะนั้นเราเก็บ EXP ให้ตายยังไงถ้าเราไม่กลับบ้านเลเวลเราก็ไม่อัพแต่ EXP มันก็สะสมได้เรื่อยๆนะครับ ต่อมาค่า status ก็มีผลกับการใช้อาวุธอะไรงี้มันจะมีอัพ reload ก็ reload ไวอัพ strength ก็ตีระยะประชิดแรงอะไรอย่างงี้ครับมันมีค่า critical ด้วยนี่เราจะ เป็นช่างแอร์ผู้ fight กับผี ซอมบี้ด้วยอาวุธระยะประชิดเท่านั้น เราก็จะอัพไป มาดู ไม่ต้องดูแม่งขี้เกียจเดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันก่อนอ๋อแล้วมันมีค่าความหิวด้วยครับนี่ รู้สึกว่าเกมนี้ออกไปไฟโง่ๆอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีข้าวแดกด้วยได้ข่าวว่ามีอาหารหมาให้กินเราต้องไปลองชิมสักหน่อยครับ แล้วก็จะมีค่า health ซึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันโดนได้กี่ที เกิดมาเพิ่งเกิดมานะครับเป็น engineer เป็นช่างแอร์นะครับก็อาจจะโดนได้สัก 2-3 ทีอาจจะดับดิ้นได้คงไม่เหมือนตอนเราเป็นบ็อกเซอร์ตอนเราเป็นบ็อกเซอร์เราเคยโดนตี2ทีก็ เลือดก็ส้มๆ โอเค Energy นี่เอาไว้วิ่ง อ่าฮะ แล้วก็ EXP ก็อย่างที่รู้เงินก็กรอบๆแดกๆกันไปนะครับ อย่างที่เห็นกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ อยากจะไปไฟให้ดูมากเลย แต่ว่ามันยังโหลดโปรแกรมไม่เสร็จ เอ้าโอ้โอ้มีซอมบี้ตามเรามาด้วย ตอนนี้เรามีมือข้างเดียวเราก็ไม่สามารถไฟกับซอมบี้ได้ครับ เราก็ทำได้แค่วิ่งไปวันๆ เดี๋ยวเราจะกลับมา ถ้าโปรแกรมโหลดเสร็จเราจะเริ่มเล่นกัน แบบว่าตอนนั้นไม่รู้คุณมาเราจะเลเวลประมาณไหนแล้ว แต่ก็คงจะไม่ห่างไกลครับ แถมอาวุธก็คงจะไม่เปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเสียอรรถรสเท่าไหร่ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เห็นความทุเรศทุรังของคุณวดอแล้วจะตามมาช่วยเล่น จะเป็นหมงเป็นหมอเป็นหาเป็นเหวอะไรก็เป็นมาได้นะครับ มาช่วยคุณวดอด้วย คุณวดอติดอยู่ที่เมืองนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งกับมีดเล่มเดียวนะครับ ก็เรียนเชิญ <laughs> ความช่วยเหลือจาก people ใครเล่นมานานแล้วนะครับ รู้ตัวว่ามีดาบซามูไรนะครับ เทรดมาได้เลยนะครับ <laughs> KUN M0RD 0R นะครับ พร้อมรับอาวุธมีลีทุกชนิด ถ้าเกิดคุณเกิดทะลึ่งเทรดอาวุธระยะไกลมา คุณจะโดนคุณวดอขายลงร้านทันทีนะครับ ไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้น ว่าแต่กูต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจบคลิปแล้วก็ไปเล่นกันก่อน ก็จริงๆ รอโปรแกรมถ่ายหน้าจอโหลดเสร็จครับ เราต้องมาดูวิถีชีวิตช่างแอร์กันอีกที แบบเล่นให้ดูเลยว่า โอ้ไฟด้วยมีดจริงๆนะ ไม่มีกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว โอเคครับ ตอนนี้คุณวดอขอตัวไปไฟกับซอมบี้ก่อน บายบาย